สวัสดีครับ วันนี้ Freedom World มากันอีกที่หนึ่งครับ นั่นคือสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำบุญอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สร้างขึ้นเพื่อให้ผู้ที่มีความศรัทธาต่อองค์พระโพธิสัตว์หรือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เข้ามาสักการะขอพร ทั้งยังเป็นสถานที่ที่ให้นักท่องเที่ยวนะเข้ามาสัมผัสความงามของวิหารที่ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมและภาพต่างๆ ที่สวยงามครับ ไว้ให้ถ่ายภาพด้วยกันอีกด้วยนะครับผม วิหารอี่ทงเทียนไท้นะครับ ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์นะครับ ก่อตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ จากความศรัทธาในองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมครับ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากหอบูชาฟ้าเทียนทานที่ปักกิ่ง เพื่อประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่อยู่ภายในวิหารแกะสลักจากเหยื่อขาวชิ้นใหญ่ โดยช่างชาวจีนนะครับ มีลักษณะเป็นปางประทานพร ประทับยืนอยู่บนพญามังกรนะครับ มือถือแจกันประทานน้ำอมฤตนะครับ เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ และกิ่งหลิวนะครับ มีความสูงประมาณ สองจุดหก เมตรนั่นเองนะครับ ส่วนบันไดชั้นล่างนะครับ ก็จะเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทต่างๆนะครับ ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างวิหารเจ้าแม่กวนอิมแห่งนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ วิหารแห่งนี้ครับจะเปิดตอน เจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มนั่นเองนะครับผมให้ผู้คนเข้ามาสักการะกราบไหว้ทุกวันเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Freedom World ด้วยนะครับ